พาเที่ยวกันต่อกับจังหวัด Shizuoka ในฤดูร้อน เที่ยวชมชายฝั่งคาบสมุทร izu ชมวิวสวยๆจากห้องพักใน ryokan ทานอาหารอร่อยๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันค่ะ หลังจากที่เที่ยวชม izu กันมาสักพักแล้ว วันนี้เราก็มาเข้าพักกันที่ Dogashima New Ginsui hotel ค่ะ เช็คอินเสร็จเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลา snack พอดีนะคะ จะเป็นช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นค่ะ เขาก็จะมีขนมแล้วก็มีเครื่องดื่มเสิร์ฟที่บริเวณล็อบบี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยเราตื่นเต้นกับวิวที่ล็อบบี้มากๆเลยนะคะ แต่พอเข้ามาที่ห้องพักเนี่ยก็พบว่าห้องเราก็วิวดีไม่แพ้กันเลย พอเก็บของเสร็จเนี่ยก็ได้เวลามาเดินสำรวจโรงแรมกันค่ะ ที่นี่เขามี Facility เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ Indoor Outdoor แล้วก็มี onsen แยกชายหญิงค่ะ ซึ่ง onsen Outdoor ของเขาเนี่ยก็จะเห็นวิวทะเลแบบสวยๆด้วยนะคะ เขาจะ take วิวทะเลที่เดียวกับตรงนี้เลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีทางเดินลงไปบริเวณชายหาดได้ด้วยนะคะ
หล่อจัง
จริงๆ แล้วทริปนี้เนี่ยเราเตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วยนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะที่สระว่ายน้ำเขาอ่ะปิดตอนห้าโมงเย็น ซึ่งเรามาถึงเก็บของเสร็จนะก็เลยเวลาไปแล้วค่ะ ก็เลยต้องมาแก้เขินด้วยการเดินเล่นเดินไปเดินมาถ่ายรูปเล่นๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เวลาไปทานอาหารเย็นกันแล้วค่ะ เราจองที่พักมาเป็นแบบ Half Board นะคะ ก็คือจะรวมอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าไว้ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ทั้งสองมื้อเลย แล้วที่น่าทึ่งเนี่ยก็คือตัวลายบุฟเฟ่ของเขาเนี่ยอลังการมากๆเลยค่ะ อย่างมื้อเย็นเนี่ยก็จะมีเทมปุระ มีชาบูนะคะ มีซาซิมิ มีซูชิ แล้วก็มีของหวานต่างๆค่ะ
ต้องตรงนี้นะ
อืม
โซนเครื่องดื่มเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ยิ่งหย่อนเลยนะคะ เพราะว่ามีครบมากๆ ขนมของหวานเนี่ยก็คือแน่นมากๆเลยค่ะ ซึ่งทางนี้เนี่ยก็ใช้วิธีดูว่าเด็กญี่ปุ่นเขาตักอะไรกันนะคะ แล้วก็มาตักตามค่ะ
อร่อย
แล้ววันที่เราไปเนี่ยก็คือเป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งมีคนญี่ปุ่นมาพักเยอะมากๆเลยค่ะ คนเข้าพักเนี่ยแน่นมาก แต่ว่าเขาก็ทำทุกอย่างได้เป็นระเบียบมากเลยนะคะ แล้วก็เติมของได้ไม่ขาดเลยค่ะ หลังจากกินอิ่มนอนหลับนะคะ ก็ตื่นมาพร้อมกับวิวสวยๆ แล้วก็ได้เวลาเที่ยวต่อกันแล้วค่ะ วันนี้ด้วยความตื่นสายเนี่ยก็เลยหิวมากๆเลยค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายรูปอาหารเช้ามาให้เพื่อนๆดูกัน แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อกันนะคะ
ต่อเลย
เช้าวันที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยว jogasaki coast นะคะ แล้วก็จะไปต่อที่ Mount Omuro นะคะ แล้วก็เดินทางสู่ Hakone กันค่ะ โอ้ช่วงนี้ก็เป็นช่วง summer ก็จะมี ดอกไฮเดรนเยียอยู่ด้วย วันนี้แดดร้อนสมเป็น summer หน่อย ทุกที่จะแบบ แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ได้อยากกินหรอกแต่หาเหรียญมาจ่ายตังค่าจอดรถ
นี่ค่ะคำ หวานจัง ไหนบอกว่าไม่กินไอติมแล้วไง
ไม่มีจำหรอก <laughs> คนเราเจ็บไม่จำ
และวิวของ Jogasaki Coast ในวันที่แดดดีเนี่ยมันสวยงามมากๆเลยนะคะ
อืมสวยมากเลย
เดินมาไม่ยากค่ะ แต่ว่าทางที่จะเดินลงไปเพื่อที่จะถ่ายรูปตรงโขดหินเนี่ยก็แอบมีความชันนิดนึงนะคะ ถ้ามากับผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะ หรือว่าสำหรับบางท่านเนี่ยคิดว่าแค่ชมวิวอยู่ที่บริเวณสะพานเนี่ยก็สวยมากๆแล้วค่ะ
อืมอืม เอาตรงนี้ลงง่ายจริงอ่ะแม่ค่อยๆลงไปไป เดินดีๆอ่ะ ร้อนไหมที่จับอ่ะ
ก็ดีกว่าไม่ตก เพราะหินมันขรุขระ
เธอระวังกิ้งอ่ะ
สถานที่เที่ยวถัดไปที่เราตั้งใจจะมาเนี่ยก็คือ Mount Omuro ค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนั่งกระเช้าห้อยขาขึ้นไปแล้วก็ไปชมวิวปากปล่องภูเขาไฟได้ค่ะ
Ticket ก่อนเข้าเนี่ย อยู่อาเฮียนี่ ticket อยู่นี่ แล้วก็กระเช้าอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
นมเย็นขึ้นได้ด้วย
เพราะว่าสูงไม่เกินสี่สิบห้าเซน Mount Omuro นะคะ สรุปว่าน่าจะไม่ขึ้นก่อน เพราะว่าคิวยาวมาก ตรงนั้นมันตรงกลางแถวอะมันเขียนว่า เจ็ดสิบห้า นาที waiting แต่ว่าแถวที่ถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากหางแถวอะมันก็คือน่าจะประมาณสองชั่วโมงอะถ้าเราจะรอ เราก็เลยคิดว่าเราไปเที่ยวสวนสัตว์แทนน่าจะดีกว่า Mount Omuro ก็ไม่ขึ้น พอเดินขึ้นมาสวนสัตว์ แม่ฉันนั่งอยู่ตรงนู้นบอกว่าไม่ไหวแล้ว ใจสั่นเพราะเดินขึ้นเนินนะ แต่เป็นเนินจริงทุกคนนั่นแหละโอ้โหคุณแม่ค่ะคุณแม่ไม่ไหวแล้ว
ไปนั่งเรือไหมล่ะ
สวนสัตว์ที่นี่เนี่ยเขาจะมีพระเอกเป็นน้องคาปิบาร่าที่แช่น้ำนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยก็จะงดแช่น้ำในช่วงฤดูร้อนอยู่แล้วนะคะ บวกกับแม่เราที่เริ่มเดินจนเหนื่อยมากๆแล้วค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเดินทางต่อไปที่เมือง Hakone กัน แม่ก็จะได้สนุกด้วยนะคะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะมีแวะจุดชมวิวสวยๆกันด้วยค่ะ
นั่นคือภูเขาไฟฟูจิ เห็นไหม ที่ไม่มียอดเพราะเมฆบัง
อันนี้เหรอ
ใช่เมฆบังหมดเลย ใช่เหรอ
ใช่สิ ทำไมไม่ใช่ ก็เขาป้ายเขาเขียนไว้
สรุปว่าอันนั้นไม่ใช่ฟูจินะทุกคน อันนั้นชื่ออาชิตากะ ต้องมีฟูจิอีกอันหนึ่งอยู่ข้างหลังอาชิตากะอีกที เพราะว่าอาชิตากะเป็นแบบ เป็นแบบหัวตัดเห็นปะอันนั้นมันหัวตัดนิดนึงเห็นไหม อันนี้มันคืออาชิตากะ ฟูจิต้องอยู่ขวาไปอีก อันที่เมฆบังหมดเลยไม่เห็นอะไรเลย
แวะพักรถชมวิวให้หายเหนื่อยกันสักพัก แล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อกันแล้วค่ะ คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปชมวิวทะเลสาบอาชิ เที่ยวชม Hakone แล้วก็นอนที่พักที่โมเดิร์นมากๆ อาหารอร่อย แล้วก็เหมาะกับการพักผ่อนแบบสุดๆ จะเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ เราจะได้เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ